สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม คือตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้นะผมว่าเซตโต้เนี่ยจะมาจริงไหมนะผมเพราะมันไม่เคยมีข้อมูลหลุด spoil มาก่อนนะครับผมเตโซโลก็เช่นกันนะชิกิเนี่ยได้เข้าเกมมาในวันที่ห้านะครับผมตามด้วยเตโซโลเนี่ยก็ได้เข้าเกมมาวันที่สิบสองนี้นะครับผมก็มันมีระยะห่างกันหนึ่งอาทิตย์นะฮะอย่างนี้เนี่ยก็แสดงว่าถ้ามีตัวที่สามเข้าเนี่ยมันก็จะมาวันที่สิบเก้านั่นเองนะฮะและตัวที่สามที่จะเข้าเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็เดากันว่าเซตโต้เนี่ยอาจจะมีโอกาสจะมาหรือเปล่านะผมผมว่ามันก็มีโอกาสเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้อะไรอีกแล้วอะเพราะว่าคือแบบเตโซโลเนี่ยมันก็ไม่เคยมีข้อมูลหลุด spoil มาก่อนผมมันยังมาเลยนะผมเราก็คาดการณ์อะไรไม่ได้แล้วผมตอนนี้นะผมก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเซตโต้เนี่ยจะมาจริงๆเนี่ยวันที่สิบเก้านี้เนี่ยมันก็ควรมานะผมมันมันไม่มีโอกาสอื่นอีกแล้วนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย The Movie เนี่ยก็มาจัดเต็มกันเหลือเกินนะผมแล้วก็อีกอย่างเนี่ยหลายๆเกมเนี่ยไอพวกตัว The Movie เนี่ยเขาก็มากันครบแล้วนะอย่างอย่างพวกเกม One Piece Treasure Cruise อะไรแบบนี้นะผมอันนี้เนี่ยก็เป็นรูปของเกม One Piece Treasure Cruise นะฮะผมว่าจริงๆโอกาสที่เซตโต้จะมาตอนนี้เนี่ยผมให้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะฮะก็เพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยคือมันไม่มีข้อมูลหลุด spoil มาก่อนนะผมเหมือนเตโซโลนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงเวลานะผมช่วงเวลานะตอนนี้เนี่ยคือช่วงเวลาของ The Movie นะผมก็คืออย่างที่ผมบอกคือถ้าจะใส่ The Movie เข้ามาเนี่ยช่วงเวลานี้คือเหมาะสมที่สุดแล้วนะผมเหมาะสมที่จะจัดเต็มที่สุดแล้วนะมันก็ไม่มีอะไรเสียหายนะผมที่วันที่สิบเก้านี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยอาจจะเอาเซตโต้เข้าเกมมานะผมแม้จะไม่มีข้อมูลหลุด spoil เข้ามาก็ตามนะผมอาจจะซุ่มทำอยู่นะตอนนี้ก็ได้นะผมส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือไอชิกิเนี่ยก็มาเป็นสายวิ่งใช่ไหมฮะแล้วก็ตามด้วยเตโซโลที่มาเป็นสายหมัดนะผมมันก็เหลือสายโล่นะผมไม่แน่ว่านั่นแหละผมเซตโต้เนี่ยอาจจะมาเป็นสายโล่สีเขียวนู่นนั่นก็ว่ากันไปนะผมก็มีโอกาสเหมือนกันนะผมเนี่ยได้ถามเข้าไปในชุมชนของผมนะผมว่าหลายๆคนเนี่ยคิดว่าเซตโต้เนี่ยจะมาไหมนะผมก็ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่ามานะจาก หนึ่งพันแปดร้อย คนเลยนะผม <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะแบบผิดหวังกันทั่วหน้าไหมนะผมก็รอดูแล้วกันนะวันที่สิบเก้านี้นะผมหรือไม่ก็วันที่สิบแปดเนี่ยก็อาจจะปล่อยอะไรออกมาแล้วหรือเปล่านะผมก็ต้องรอลุ้นนะผมโอเคครับใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะฮะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ